โอ้ย หอนๆเลยครับผมพริกกี่สองไม้ บรรยากาศ ร้านสิบบาทครับผมต้อนรับตรุษจีนเลย มีเมนูใหม่เยอะแยะเลยครับผมนี่พี่ลองเลยครับนี่ เส้นจันทร์ผัดกุ้ง ขาหมูด้วยนะครับผม นี่ ว้าว ของเต็มๆเลยมื้อนี้ไก่กรอบทั้งหมูกรอบ ทีเด็ด มีกรอบ เจอพี่เล็กอยู่บายดีป่ะครับ
ครับสบายดีครับ
<laughs> ปีใหม่เพิ่งได้มาเล่นน้ำนี่นะครับ ขายดีขึ้นเราป่ะครับ
คือเก่าครับ
เหมือนเดิม ยิ่งดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่ นี่ครับยำก็มีครับผม แต่บาทครับยำ
ขายยี่สิบบาทเอง
ยำยี่สิบบาทโอ้ยสุดยอดเลย ปลาหมึกจักบาทครับนี่
ไม้ละสี่
สิบ
ครับ
โอ้ก็ถือเลยครับผม เอิน ไม่ละสิบบาทครับผม
อยากทานอันนี้เราก็จะมีการทอดให้ด้วย
อืม เยอะไหมล่ะ อยู่บ้านต้องยี่สิบสามสิบขึ้นแล้วครับ
เอาผักไหม
ดูสุดยอดดีครับผม
โอเค
ฝากไว้
ไม่
ผักบุ้งหมูกรอบอากาศดี ติดไร่ติดนา
นะครับเนี่ยลูกค้ารุ่นนี้เยอะ
เนาะ สิบบาทนี่ก็สบายแล้ว
มาตรงช่วงเวลานี่เต็มร้านเลย
ฮ้อนอยู่บ่ หนูแซ่บบ่ครับ คือบ่กินผักครับผม
บ่มักครับ
บ่มักโอ้ตรงดีเลย เมนูแนะนำครับผม เส้นจันทร์ผัดกุ้ง บ่ต้องไปกินฮอดจันทร์ครับผม
มันจะมีเฉพาะที่เมืองจันทร์
เฉพาะจะมีเฉพาะเมืองจันทร์ครับผม
เออน้ำของเขา ราดหน้า
กินหน่อยๆกินกับน้ำปลา
เฮ้ย
มัน มันเป็นเด็กน้อยสิ
โอ้สุดยอดครับผม ราดหน้ามีกรอบ รับรองไผก็ติดใจครับผม แต่ยังเพียงว่าก๋วยเตี๋ยวเราเอาเป็นเส้นหมี่กรอบก็ได้ครับผมส่วนมากคนจะสั่งแบบนั้น
เป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้
ก๋วยเตี๋ยวขาดบ่ได้ครับนี่โอ้ย ล้นถ้วย มาแล้วน้ำตกมาราดแล้วครับผม กับพริกจีสุดๆเลยนะครับ หัวขัวเต็มๆเลย มาแต่ครบจบในที่เดียวครับอยู่นี่ รสชาติมืออาชีพด้วย โอ้ สุดยอดครับผม นี่บ่ครับขาหมู
จ้า
ครับขาหมูครับผม
ขาหมูกับตุนไว้
ตุนไว้เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะผัดกะเพราครับผม
จ้า นี่ก็ผัดกะเพรา
โอ้ยไก่ก็มีตุ๋นบ่ครับ
ค่ะข้าวไก่ตุ๋นก็มี
ผม ไก่ตุ๋นก็มีครับกะเพราขาหมูครับของโปรดแซ่บกว่าขาหมูธรรมดาบอกเลยครับผม อีกสุดท้ายผัดมาม่า
หน้าที่เมา
ขี้เมา
ผัดขี้เมาตอนประมาณตอนเย็นๆจะเป็นขี้เมาผัด
<laughs>
ตอนสองทุ่มเป็นขี้เมาผัดนะ
เซียนทำอาหารกุ้งต้องแบบ
อ้าวที่ไปทำ
จิบเหล้าไปด้วย มีความสุขในการทำอาหาร
ที่ไปทำงาน
โอ้โหน่ากินมากครับผมผัดมาม่าขี้เมา เรียบร้อย สุดยอดมาก
ยังไม่ตะเกียบบอกให้แกเลย
ครับเมนู ผัดมาม่า แต่น่ากินน่ากินทั้งนั้นครับบอกเลย สิบบาททุกเมนูครับเดี๋ยวนี้ ครับ อันนี้พี่เพิ่น จี้ให้ใหม่ๆเลยครับนี่ อันนี้เป็นจี้แบบไปอยู่แล้วลองสองแบบสองรสเลย มาครับเมนูแรก กุ้งถือเป็นจังซี่ครับผมกุ้งใสๆเลย อืม ครบรสดีมากเลย ชิมแบบยังบีบมะนาวก่อน ให้บักนาวให้บีบพร้อม <laughs> มากเลยครับเสียงติดกันจังซี่แห้งแบบ นุ่มๆเหนียวๆเลยอะไรเงี้ย
ชินยาไปอ่านอะไร
แซ่บมากเลยมันจะออกหวานน้ำครับผม แต่มีแบบก็ยังพริกแกง ก็สุดแซ่บผมกล้อง แปลกไหมดี เหนียวน้ำลงไป
ขนาดเกี่ยวกับตัวมัน
แซ่บมาก กินกับแตงเลยครับผม
กะเพราใส่
อืม เข้ากัน ให้ปรุงเป็นคือผัดไทยก็สิได้ครับผมว่า ใส่พวก พริกถั่วขัวลงไปเนี่ย แซ่บมาก หัวแรกก็อิ่มเลยครับผมเส้นจันทร์ผัดกุ้ง เนี่ย ที่เด็ด เดี๋ยวกินแต่ความกรอบมันก่อน อืม กรอบหนามีกรอบ สุดยอดมาก
เอาดูไป มันมีคนกัน
นะครับ ที่เด็ด แซ่บขนาดไหน กะเพราขาหมู อืม อร่อยอย่างมากมายมหาศาลนะผม สุดยอดเลย เมนูนี้ ขาหมูไปเปื่อย ผัดใบกะเพราหอมๆเผ็ดๆ อื้อหือ ไปตบไผ่อีก หนึ่งใหม่ไปก่อนเลย
ตลาด นั่นคือไปตามหมอละ
เตี๋ยวสิบบาทครับ
เสาไฟ
นะครับ
ทับสายแต่สายไฟ
แข็งหมดได้หรอ เดี๋ยวเราแข็งใจ
น้ำแข็งอยู่นั่นเด้อ แข็งหมด
ได้ของเรา
กินเอาพริกก่อนผมก๋วยเตี๋ยวว่านั่นแล้ว <laughs> เผ็ดแรงมากเลยครับผม โอ้โหเตี๋ยวสิบบาท อยากให้มาลองครับ ที่เด็ด จิ้มปิ กิน
ไอ้คือสิเอารอยดีได้
นี่ บีบีเข้าหากันก่อน
เดี๋ยว ประมาณเดี๋ยวว่ามีตอน
พริกแบบนี้บอกเลยครับผมเผ็ดแรงหอม
เอาแป๊บซี่เนาะ
ติดกะปิเยอะๆหน่อยหน่วยมันใหญ่
ปวดใจ บอกแล้วปวดใจแล้ว เออสิพี่ใจให้หนู สี่ห้าศูนย์ งั้นเก็บไว้ถ้าซื้อกระเป๋า นี่แหละกระเป๋า
เกิดห่อนๆ
อืมด้วยดีจืดว่าอาย ก็บ่ร้อนไงวะ
รุนแรงมาก เจอของแล้ว มาสิครับผม ขี้เมากินครับผมนะครับมัน ขี้เมาผัดเหมือนกันครับ อืม อีก
กินหน่อยกินข้าวกินหน่อยกินกินหน่อยกินข้าว
สุดยอดมาก
กินหน่อยมันกินข้าว
มันเป็นน้อยๆต้องกินซีปีกแล้วมันปีแล้วแต่คนน้อยๆมันก็ต้องกินน้อยๆเยอะให้ เปรียวว่า
กินไม่เกลียว
เอ้า
อืม
แต่มันผู้น้อยมันกินหลายก็ได้อยู่ คือแล้วแต่มันจะกินที่เรา บ่มักค่ะ
เดี๋ยวว่าเพื่อนต้องรอว่า
อืม
ที่หลัง เราที่เราคือกับ
แซ่บมากเลยหอมซีอิ๊ว
เดี๋ยวเรียนคนมันมีให้กินแบบป๊อกป๊อก
หลอนแรง
อันนี้ไก่กรอบครับ
นี่ครับสไตล์ขี้เมา ทานหน้าหมี่กรอบ โอ้โหผีแม่โหดโหด
ไอ้ฟิว
อืมนี่หมึกเลยนะครับผม
ยังเดียว
อืม
เนี่ยบอกว่า มันสวยมันคือ
มากพักอันครับ
มันก็คือ
อันจะเป็นคือแบบ
เราต้องเจาะราคาเปิดเอาเป็นแบบยังคือ
กระหล่ำนิดหน่อยครับโป๊ะแปะหวานดีครับ
กินแบบ
ห่อนครับผม
ข้าวไปหรอก
ใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวก่อน อืม
ไฟมาแล้ว
อ๋อเขาเซเว่น
อืม
กะเพราไก่ไข่ดาวมันแซ่บคักในเซเว่น ทีนี้กูต้องมาข้าวมันไก่เลยกูบอกเธอว่า ไปกินกันเนาะกูสิบอกเพิ่นว่ากินคือของใช้ มาที่นี่
โอ้ไฟมามีพัดลมแล้วครับเขาเนี่ย <laughs> ขอบคุณพี่เล็กครับผม ครับเมนูบอกเลยครับว่าแพ้ก๋วยเตี๋ยวครับ
เพราะว่าอยู่โรงเรียนก็บ่กินเลยกะเพรา ข้าวกล่องละสิบบาทพนักงานเราก็ซื้อไปกินโรงเรียนกินแต่ไส้กรอก
ครับมีกุ้งด้วยนะครับ
อ่า อิหยังเกาะที่ว่าที่ว่าแบบ อืม โรงเรียนอะแต่สิว่าหยังบุ
ครับผมเมนู อืม เดี๋ยวแนะนำเลย มาครับสุดปิดท้าย บอกเลยนะครับผมแซ่บสุด ถ้าหมูตุ๋นที่ดีครับ ผัดกะเพราไปตรงใส่ยังไงครับผมแซ่บ
นี่เด้น้ำแข็งลูก
เหลือแล้วในน้ำแข็งก่อน ก็เหรอ
เอาเลยเอาเลย
พี่กินอะไร
แซ่บมากใครเพื่อนมาลองมาลองครับ บ้านโนนสะอาด บ้านตามหมอ
ไม่เจอกันเป็นกินข้าวร้านนี้อ่ะสั่งผัดกะเพราแต่ว่ากูบอกกะเพรา
สุดยอด
เราเป็นกู มีแต่หมูอ่ะแต่ว่ามีแบบกะเพรากินข้าวผัดว่าใส่
นี่ครับผมร้านสิบบาทนะครับผม มาเจอพี่เล็กเลย นะครับพี่เล็ก นี่นะครับ เบอร์โทร ใครอยากลองแนะนำครับผมจุก อิ่ม อาจจำไม่รุ่นนี่แหละครับอยู่นี่ แซ่บมาก